สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดี ทายชื่อตัวละครในกิจกรรมวันภาษาไทยกันนะคะ คุณครูตัดรายชื่อไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คนแรกเลยคือ นางลาวทองนะคะ เดี๋ยวผอให้เกียรติมาจับค่ะ ไปดูกันเลยผู้โชคดีวันนี้นะคะ เรามาหยิบรางวัลให้กับผู้โชคดีที่ตอบ ตัวละครถูกกันค่ะ
เด็กชายอาทิตย์พลสารยานป
คนที่หนึ่ง
ห้าทับหนึ่งนะคะ
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ ติดเลยค่ะ
กี่รางวัลคะ
สามค่ะสาม
สามค่ะนะคะได้ใครคะผอ
เด็กชายเตชินค่ะพรหมแก้วค่ะป
เด็ก โ
ห้าทับหนึ่งอีกแล้ว
ห้าทับหนึ่งค่ะ
ว
ห้าทับหนึ่งตอบเยอะมาก
ห้าทับหนึ่งนี่คือแบบ
อ๋อตอบแต่ปห้าทับหนึ่งเป้
ห้าทับหนึ่งตอบเยอะ
ห้องคอยที่ปห้าทับหนึ่ง
เตห้าทับหนึ่งตอบเยอะจริงๆ
ห้องคอยห้องเจ็ด
อมเอาหนุ่ยอมอม
ห้องครูเล็ก
โอ้
อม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 
โอมโอมโอมเพียงโอมเพียง
โอ้
ตอนนี้กูเล็กมาเล่นของอยู่นะ
มาไปเลยมาไปเลยว่ะโอ้คนนี้ดี
ไหนใครเอ่ยคนสุดท้าย
ปอปหนึ่งทับหนึ่งนะคะเด็ก
โอ
หญิง้
ปหนึ่งทับหนึ่ง
นัทรินีมี
เอาให้พี่ให้ร้องมาไงนี่
มีเลี่ยมเหรอ
มีเลี่ยม
รางวัลที่สามนะคะ
โหเก่งมากเลยตบมือให้กับเด็กๆค่ะ
ตบมือค่ะ
รางวัลขอบคุณผอมากๆเลยนะคะ
ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ครูศักดิ์ชัยแต่งเป็นพระอภัยมณีนะครับอ่าเราไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันเลยครับ
ผู้โชคดีที่ตอบถูกของคุณครูศักดิ์ชัยนะคะ ท่านรองผอมาจับให้เลยค่ะ ดึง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 
ค่ะ
เด็กชายปิยวัฒน์น้ำทองค่ะ
ว้าว
ปอไหนคะ
ไม่เขียนปอ
อ๋อไม่เขียนปอนะคะ
ไม่เขียนปอนะคะ
ติดได้เลยค่ะ
ติดได้เลยค่ะ คนที่หนึ่ง
รางวัลที่สองค่ะ
คนที่สอง ใครเอ่ย
เด็กหญิงสรัญรัตน์โชติช่วงป สี่ทับหนึ่งค่ะ
เย้สี่ทับหนึ่ง
โอ้ สี่ทับหนึ่งได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
<laughs> หกสองไม่มีเลย
หกสองจงมา หกสองไม่เอ่ย หกสองไม่เอ่ยลุ้นลุ้นลุ้น
เด็กชายทีปกรณ์สังแก้วค่ะ
เลขปอไหนคะไม่ปรากฏค่
ไม่เขียนปอค่ะ
ไม่ปรากฏปอนะคะ
ะ
ติดไว้ก่อนไม่เป็นไร
เย
โอ้ เก่ง้มาก ๆ เลยขอบคุณท่านรองค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตัวละครตัวต่อไปนะคะ ครูปุ๊แต่งกายเป็นนางผีเสื้อสมุทรไปดูรายชื่อผู้โชคดีเลยค่ะ
นี่แต่วิดีโออยู่
ประกาศ อ่าประกาศผลรางวัลนะคะ ตัวละครนางผีเสื้อสมุทรนี่นี่ตัวละครมีทุกคนเลยนะ ที่ทายมา ครูจุฑารัตน์ให้เกียรติมาเป็นคนหยิบนะคะ คนแรก
ทานเลยค่ะ
ใครใครเอ่ยครูจุฑารัตน์
พลแสนเด็กชายพลแสนผู้ไพบูลย์ห้าทับหนึ่ง
ว้าว ติดได้เลยค่ะ ติดได้เลยค่ะรางวัล
นี่เจ๊คนน่ะ
ใหญ่มากอะปุ๊
สามคนค่ะ โอ้ใหญ่มาก
อ้าว
อีกสองคนต้องเล็กแล้วแหละ
ที่จริงเรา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 ติดเสร็จแล้วเอ้ยเราหยิบไปเสร็จเราเขียน เราลืมไปนะ
ติดได้ไหมหรือมันมันเรียวเรียว
เออเอาเรียวเรียวละเรียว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 หมายถึงว่า
ของจริงเลย โอ้ ผู้โชคดีค่ะ
เด็กชาย วีรพัฒน์มาติยาพัฒน์ค่ะ
ห้าทับหนึ่งนะคะคนที่สอง
อ้าวทำไม ครูเล็กติดได้ได้แต่ห้าทับหนึ่งเลย
ว้ายครูเล็กไม่แต่ห้าทับหนึ่งตอบถูกมาเยอะมากเลยค่ะห้าทับหนึ่ง
เยอะเยอะ
ไม่ได้ดูนะค
คือ
ร่วม
ะ
ตอบถูกมาเยอะมากเลยไม่ได้ดูนะคะ
รายการ ร่วมกิจกรรม
ไม่ได้ดูนะคะ
อ่าคนอื่นมั่งค่ะ
ปออะไรเอ่ยไม่เขียนปอมานะคะเด็กหญิงพิญญาพัฒน์
ไม่เขียนปปสามปสาม
ปสามโอ้เก่งมาก
อ่า
ปสามปสาม
เลย ได้แล้วสามคนนะคะ
โอเค ปรบมือ
ตบมือ
รัวรัว ปัดบ้างเอามาคุณเล็ก
อ้าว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 เดี๋ยว ครูถ่ายให้ดูนะคะชัดๆเลย
เออแต่ตาโตยังเนี่ย
นี่นะคะ
ตัวละครตัวต่อไปนะคะ ครูเมธินีแต่งกายเป็นพระเพื่อนพระแพง ไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันเลยค่ะ
ผู้โชคดีของคุณครูเมธินีค่ะ
ค่ะ
ให้เกียรติจากคุณครู
หยิบเลยนะคะ
มาเลยลักษณ์นะคะหยิบได้เลยค่ะ
หยิบแล้วนะคะ
หยิบแล้วนะ
อุ้ยห้าทับหนึ่งอีกแล้วเด็กหญิงชยานิน
ว้าวพลทรัพย์
ใช่อ่าพลทรัพย์นะคะโอ้เก่งมากเลย
โอ้คนเก่ง
คัดก่อน คัดไหม คัดไหม
ไม่ต้องขายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทาเลยนะคะทากาวกันสดๆเลยนะคะ
ที่หนึ่งเหรอ ไม่ไม่คือทายถูกอันนี้ทายถูก
ทายถูกทายถูกนะคะ
อ่านี่ทายถูกเด็กหญิงชยานินนะคะได้แล้ว
อ่าโอ้
โอเคต่อไปคนที่สองหยิบแล้วนะคะคนที่สอง
โอเคคนต่อไปค่ะ หยิบเลยค่ะ
คนที่สอง เด็กชายคณาทิพย์เพชรรัตน์ค่ะ อ่าเสร็จนะคะต่อไป
คณาทิพย์เพชรรัตน์
คนหนึ่ง
ใครเอ่ย
ห้าหนึ่งอีกแล้วอ่ะอ๋ออันนี้ซ้ำ
โอเคซ้ำนะคะซ้ำนะคะได้รางวัลไปแล้วนะคนนี้นะ
เอาใหม่นะ อันนี้ได้แล้วให้เพื่อนบ้างนะคะลูก ต่อไปสี่หนึ่งพานุกร
ว้าว
อ่าพานุกรนามสกุลอะไรอ่ะครูปุ๊
ไหนเอ่ย
ชัยพล
ชัย
ชัย
ชัยพลบานชัยพลบานชัยพลบาน
ชัยพลบาน โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครูปัดค่ะยินดีกับ เด็กๆที่ได้รางวัลทุกๆคนเลยนะคะ